มาครับมาลองซีเบิ่งวันนี้ครับ กินหลายตัวแล้วล่ะครับ นี่ครับ สดๆครับผม ช่างอร่อยซะเหลือเกิน โอ้
อร่อยก็กินไป
อันนี้หน้าตัวใหญ่นะครับเนี่ย
ตัวไม่ใหญ่เลยไม่อยากจะกินตัวใหญ่
เดี๋ยวนะครับรอแป๊บนึง
มันแม่นบ่
โอ้โอ้
ฝั่งนี้บ่มีพุ่นบ่มีพุ่น
บ่ได้ว่ามีเด้ สิฮ้อนง่ายบ่ซั่นเด้
โอ้โหถ่ายก่อน
นี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับ
เอาว่ามันสิมีติ
กระดองบักใหญ่เลยเห็นไหมครับ ดูดูดู นี่ครับตัวบักใหญ่เลยเห็นไหมใส่ปากแล้วครับ ยังไม่ได้กินครับผม แค่หลอกแค่หลอกแต่อร่อยครับครับผมสวัสดีครับ สดๆร้อนๆครับผม กินสดๆให้เบิ่งครับ จะกินสดๆให้ดูครับ อร่อย อร่อยครับ จัดไปครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าของวันที่15ครับเดือนสิงหาคมพศ2566ครับมื้อนี้ก็สิพากันมา หาหอยครับผมหาหอยครับ หอยไอ้นางรมครับ ครับผมมื้อนี้ก็มา ทีมงานก็มาประมาณ4คนครับมื้อนี้ ครับ ครับกำลังลงรถครับกำลังลงรถ ครับผม
ขวดเบียร์แท้
กำลังลงรถครับนี่ครับ มีตะโขกตะปาครับริมเล่ครับริมเล่ ริมเล่ครับริมเล่ ครับผมวันนี้ก็ มาสังสรรค์กันอยู่ ที่ริมเล่ครับ มาหาหอยครับหอยแมงภู่ไม่ใช่ หอย <coughs> หอยนางรมครับผม ครับริมเรครับริมเร วันนี้ก็ ก็มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดงานอีกครับก็ สิเตรียมของซื้อของมาไว้ครับ ก็มีเวลาประมาณ2 โมงเช้า3 โมงนี่แหละครับเลยพากันมาเก็บหอยก่อนครับ ครับผม ครับทีมงานเราก็ ลงไปก่อนครับ ทีมงานถ่ายก็ ถ่ายทีหลังครับนะครับ ครับครับ ย่างมาเบิ่งครับบรรยากาศตอนเช้าของ
เอาลุยลุยลุย
หลังสวนครับอำเภอหลังสวน
หลังสวนน่ะ
ใช่ครับผมก็อยู่ใกล้เกาะพิทักษ์นี่แหละครับเกาะพิทักษ์ก็นี่แหละครับข้างหน้าเนี่ยครับ เลี้ยวไปก็เห็นครับเกาะพิทักษ์ ครับ ผู้ใดมาเที่ยวมาเที่ยวได้เด้อครับเกาะพิทักษ์ครับเกาะพิทักษ์ นี่ครับเกาะพิทักษ์ครับผม นี่ครับเกาะพิทักษ์เกาะพิทักษ์ก็อยู่นี่แหละครับ ครับผมก็บรรยากาศก็สดชื่นดีครับตอนเช้าครับผม พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับกำลังสิขึ้นครับ
ริมเลริมเล
ครับผม <coughs> น้ำลงครับ น้ำลงพอดีครับช่วงนี้ ครับก็เดินมาโขดหินนี่แหละครับ ระวังเด้อมื่นเด้นี่
นี่โขดหิน โอ้
ครับผม ต่อยหาจังไดบุครับผมก็คันในหูคือกันล่ะครับนี่ ครับห้อยเพิ่นแกะครับนี่ครับมีแต่เปียกหอยนางรมครับนี่
กันสิแกะได้บ่แกะ
นี่ครับนี่ มันเป็นจังซี่ล่ะครับ นี่
เป็นที่นะวิถีชีวิต
นี่มาแกะเบิ่งไอ้ตะกุล แกะเบิ่งกันน่ะ
ขึ้นแน่
ฮะ ลองสืบๆเบิ่งกัน ครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับหาหอยข้าวกันเดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิ่งครับข้าวหนึ่งครับครับผมสวัสดีครับ ครับผมก็ได้มาสนิทแล้วครับกับผ่านกลับแล้วครับบัดนี้
ในถุงก็มี
ครับครับในถุงก็มีครับถุงนี้เอาไปแกะอันนั้นหน่วยใหญ่ครับ ครับผม สวัสดีครับหลังจากเก็บหอยมาเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ก็สิพากันมาตำน้ำพริก
ซีฟู้ดปลาแดก
ซีฟู้ดปลาแดกครับปลาร้าบ้านเฮานี่แหละครับสูตรภาคอีสานบ้านเฮาครับ จากพ่อครัว ขั้นเทพครับ พ่อครัวเฮามาจากสารคามครับนี่ครับทีมงาน
น้ำตาล
ทีมงานสร้างเทพครับมาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็มาพ่อครัวกับสั้นเทพเพื่อนครับสุดยอดครับบักพริกกะ
เอามีดมา
บักพริกกะสดๆครับนี่ครับ เด็ดมาจากต้นบางหันครับ อื้อหือสุดยอดครับนี่ครับพ่อครัวเฮา สิพามาเบิ่งหอยครับบัดนี้ หอยก็ หอยเฮาก็เก็บได้มาพอสมควรครับก็ถือว่ามือใหม่ได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับก็ครึ่งถ้วยนี่แหละครับนี่ครับนี่ประมาณได้ส่ำนี้แหละครับครับผม บ่มีโซดาเฮาก็เอาน้ำโค้กนี่แหละครับล้างครับ <coughs> ล้างเลยครับน้ำโค้กเฮานี่แหละ น้ำเป๊ปซี่เฮานี่แหละล้าง นะครับก็ได้มาส่ำนี้แหละครับ ครับผม
ปลา ปลาแบบนี้
พ่อครัวเฮาก็มีหลายคนครับ ครับ หลายคนครับ สุดยอดครับทีมงาน
เอาให้เอาตัวให้อันแม่ผู้อ้างนั่น
ครับ นี่ครับตัวสดๆครับ
ตัวสดๆเนี่ยนี่
หอยแมงภู่หอยแมงภู่
นี่ครับ อันนี้ก็หอยแมงภู่ครับนี่ครับโตบักสุดยอดเลยครับนี่ซ้ำฟ้ามือครับ
ปลา
น้อยก็ฟ้ามือหน่อยหนึ่งครับนี่ครับ อันนี้ก็แบบสดๆครับนี่
ปูปู
เอามาสิมาแกะกินสดๆครับนี่
เอาแล้ว
นี่ครับ เป็นก้อนโคลขี้เลี้ยงสิแล้วครับ นี่ครับเอาแบบเซาะออกใครจะกินสดๆครับนี่ นี่ครับ กินแบบ โอ้สุดยอดครับนี่เป็นยาบำรุงอย่างดีครับหอยนางรม ครับผม
เมียบ่อยู่ครับ
แต่ว่าเมียบ่อยู่ครับ <laughs> พ่อครัวตำน้ำพริกเพิ่นว่าเมียบ่อยู่ครับเพิ่นว่า ครับผม อันนี้ก็
อยู่หนูหน้าเริง
มานี่ก็อยู่วัดถ้ำน้ำจืดครับ วัดถ้ำบางน้ำจืด ครับผม ก็ มาเฮ็ดงานนี่แหละครับครับผมก็หาอยู่หากินแบบธรรมชาติบ้านเฮาล่ะครับวิถีชีวิต ครับสู่ไปครับนี่ครับ น้ำพริกสูตรเด็ด จากพ่อครัวขั้นเทพครับผม รอชมรอติดตามกันต่อไปครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ